Welcome back SK AUTO วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกที่สุดเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของกองทัพอากาศไทยอย่างรุ่น E F ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำยุคระบบอาวุธที่ทรงพลังและราคาที่คุ้มค่าทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองรุ่นนี้อย่างจริงจัง วันนี้เราจะรีวิวแบบเต็มๆให้คุณเข้าใจทุกมุมตั้งแต่ความแรงของเครื่องยนต์ระบบเรดาร์ความคล่องตัวรวมถึงว่าทำไมกองทัพอากาศไทยเลือกมัน และทำไมรุ่นนี้จึงถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่วางยุทธศาสตร์ด้านกลาโหมอย่างระมัดระวัง ไม่เน้นซื้ออาวุธเกินจำเป็นหรือพึ่งพาเทคโนโลยีประเทศเดียว แต่การตัดสินใจเลือกเครื่องบินรุ่น E F แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยต้องการพัฒนาศักยภาพให้ทัดเทียมประเทศที่มีอากาศยานรุ่นใหม่ระดับโลก เครื่องบินรุ่นนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่ทันสมัยที่สุดทั้งการซ่อมบำรุงที่ง่ายประหยัดงบระบบ avionics ที่ล้ำสมัยเรดาร์ AESA ระดับแนวหน้าและระบบอาวุธที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายก่อนอื่นเรามาพูดถึงหัวใจของเครื่องบิน เครื่องยนต์ เครื่องบินรุ่น E F ใช้เครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี อันโด่งดังให้แรงขับสูงสุดกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้ตอบสนองได้ดีมากไม่ว่าจะเร่งทะยานขึ้นฟ้าหมุนหลบใน dogfight หรือไต่ระดับอย่างรวดเร็วเครื่องยนต์รุ่นนี้ทรงพลังแต่ประหยัดน้ำมัน ถือเป็นข้อดีมากสำหรับกองทัพขนาดกลางอย่างไทย เพราะช่วยประหยัดงบประมาณในระยะยาวมาดูห้องนักบินกันบ้าง ห้องนักบินของรุ่นนี้ถือว่าทันสมัยสุดๆด้วยหน้าจอแบบ Wide Area Display ช่วยลดความสับสนเวลาอยู่ในสนามรบ นักบินสามารถเห็นข้อมูลสำคัญอย่างเป็นระบบ ทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง นี่คือสิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่น E F แตกต่างจากเครื่องบินยุคเก่าอย่างชัดเจน และไฮไลท์ที่หลายคนสนใจมากที่สุดก็คือเรดาร์ของเครื่อง รุ่นนี้ติดตั้ง AESA radar Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ซึ่งเป็นเรดาร์ระดับสูงสุดของโลก สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ระยะตรวจจับไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และมีความเร็วในการสแกนสูงมากเรดาร์แบบนี้ถือว่าเป็นหัวใจขององค์การรบยุคใหม่ ยิ่งกว่านั้นยังมีความสามารถตรวจจับเครื่องบินที่มีการลดการสะท้อนเรดาร์ได้ดีกว่าเรดาร์ทั่วไปอีกด้วย มาถึงระบบอาวุธรุ่นนี้รองรับอาวุธแทบทุกแบบแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ Meteor missile ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธ บี วี อาร์ ที่ร้ายแรงที่สุดในโลกด้วยระยะยิงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร และ No Escape Zone ที่กว้างจนแทบไม่มีโอกาสหลบได้ หากถูกล็อกโดย Meteor ก็แทบจะหมดหนทางหนีทำให้กองทัพไทยมีอำนาจมากขึ้นในสนามรบทางอากาศระยะประชิดก็ไม่น้อยหน้า เพราะมี ไอ อาร์ ไอ เอส ที ที่สามารถหมุนกลับมายิงเครื่องบินศัตรูได้แม้จะอยู่ด้านหลัง ให้การโจมตีแบบ สามร้อยหกสิบ องศาถือว่าสุดยอดมากในยุคนี้ อีกหนึ่งข้อดีคือลักษณะ multirole ของมันเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ทางอากาศ แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธแบบโจมตีภาคพื้นดิน ยิงจรวดต่อต้านเรือทิ้งระเบิดนำวิถีทำให้เหมาะกับประเทศไทยที่มีชายฝั่งทะเลยาว และต้องการป้องกันภัยทางทะเลด้วยมาถึงเรื่องราคา ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนถามมากที่สุด เครื่องบินรุ่น E มีราคาเริ่มต้นประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนรุ่น F ราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยราคานี้ต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า ราเฟล และยูโรไฟเตอร์ แต่ประสิทธิภาพหลายด้านสามารถแข่งขันได้อย่างสูสี ยิ่งไปกว่านั้นราคาค่าบินต่อชั่วโมงถูกมากเพียง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่เครื่องบินรุ่นดังๆ บางรุ่นบินชั่วโมงละ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ ถือเป็นความคุ้มค่าระยะยาวที่ยอดเยี่ยมไทยยังได้ประโยชน์จากการซ่อมบำรุงที่ง่าย เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบแบบ modular ชิ้นส่วนถอดเปลี่ยนง่ายค่าใช้จ่ายในการซ่อมต่ำใช้เวลาทำให้พร้อมใช้งานสั้นกว่าเครื่องรุ่นใหญ่ๆมากทำให้เครื่องบินอยู่ในสภาพบินได้ตลอดเวลา ระบบ Electronic Warfare หรือ อี ดับเบิลยู ของมันก็ถือว่าเป็นระดับโลกสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ศัตรูทำให้เครื่องบินล่องหนในสนามรบ ป้องกันขีปนาวุธและเตือนภัยอัตโนมัติความสามารถแบบนี้มีความสำคัญมากในสงครามยุคใหม่เรื่องการเอาตัวรอดในสนามรบก็ทำได้ดีมาก ด้วยโครงสร้างเบาแต่แข็งแรงปีกออกแบบมาให้พลิกหลบหลีกได้รวดเร็วทำให้ไม่ถูกล็อกง่ายๆทั้งการสู้รบระยะไกลและ dogfight ระยะใกล้และที่สำคัญที่สุดไทยเลือกเครื่องบินรุ่นนี้เพราะอัปเกรดได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ใหม่อาวุธใหม่หรือระบบซอฟต์แวร์ใหม่รุ่นนี้รองรับหมดทำให้อายุใช้งานยืนยาว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแบบไม่ตกเทรนด์ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในเอเชียเช่น เจ สิบ ซี ของจีนหรือ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของเกาหลีใต้รุ่น E F ไม่ได้ด้อยกว่าเลยบางด้านยังเหนือกว่าเช่นเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และจรวด Meteor ที่เป็นข้อได้เปรียบอย่างมากประเทศไทยได้เปรียบในด้านยุทธศาสตร์ เพราะเครื่องบินเหล่านี้ช่วยสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาค ทั้งการลาดตระเวนทางอากาศการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลการรับมือภัยคุกคามและปฏิบัติการฉุกเฉินภายในประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดมาพูดถึง cockpit อีกครั้ง ระบบ เอช เอ็ม ดี Helmet Mount Display ทำให้นักบินเห็นข้อมูลโดยไม่ต้องก้มมองจอ ทำให้ลดความเหนื่อยล้าในภารกิจยาวๆการตัดสินใจในสนามรบริบวินาทีสำคัญที่สุด และ cockpit ของรุ่นนี้ช่วยให้ตัดสินใจได้เร็วกว่าเครื่องรุ่นเก่าอย่างมหาศาล ทั้งหมดนี้ทำให้หลายประเทศมองว่า เครื่องบินรุ่น E F คือเครื่องบิน Future Proof ที่พร้อมรบในสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง และไทยเองก็กำลังวางแผนเพิ่มจำนวนเครื่องบินในอนาคตเพื่อเสริมกองกำลังทางอากาศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วถ้ามองจากมุมมองผู้ซื้อ Gripen E F คือเครื่องบินที่สมดุลที่สุดทั้งความแรงเทคโนโลยี ความสามารถรบอัตราค่าบิน และราคาซื้อที่ไม่สูงเกินไปเหมาะกับประเทศที่ต้องการกองทัพอากาศทันสมัยโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล และนี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือกมัน และทำไมเครื่องบินรุ่นนี้จึงกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นระบบอาวุธที่ฉลาดที่สุดรุ่นหนึ่งที่เคยสร้างมาขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบสคริปต์นี้อย่าลืมกดไลค์และติดตาม SK Auto เพื่อรับชมรีวิวสายทหารแบบจัดเต็มครั้งต่อไป